สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของฝรั่งเศสที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งรัสเซียกับยูเครนที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีนักเคลื่อนไหวกรีนพีซได้ไปขโมยหุ่นขี้ผึ้งของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสจากพิพิธภัณฑ์ในกรุงปารีสโดยตำรวจระบุครับว่าผู้ที่ดำเนินการในครั้งนี้เป็นผู้หญิง2คนและก็เป็นผู้ชาย1คนเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เรแวงโดยแอบอ้างว่าเป็นนักท่องเที่ยวและเมื่อเข้าไปแล้วพวกเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อปลอมตัวเป็นคนงานของพิพิธภัณฑ์จากนั้นกลุ่มนักเคลื่อนไหวก็ได้หลบหนีออกมาจากทางออกฉุกเฉินพร้อมกับหุ่นขี้ผึ้งของเอ็มมานูเอลมาครงซึ่งเขาประเมินมูลค่าเนี่ยประมาณสัก 40,000 ยูโรในเวลาต่อมาทางกลุ่มนักเคลื่อนไหวก็โทรศัพท์เข้าไปที่พิพิธภัณฑ์และก็สัญญาว่าจะส่งคืนรูปปั้นดังกล่าวโดยไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆให้กับรูปปั้นแต่ว่าหลังจากที่พวกเขาเอาหุ่นขี้ผึ้งของมาครงออกมาจากพิพิธภัณฑ์แห่งนี้กลุ่มกรีนพีซนั้นไปวางไว้หน้าสถานทูตรัสเซียบอกว่านี่จะเป็นการประท้วงความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างฝรั่งเศสกับรัสเซียที่มีทั้งในอุตสาหกรรมก๊าซปุ๋ยเคมีและก็นิวเคลียร์โดยการเคลื่อนไหวหน้าสถานทูตรัสเซียในครั้งนี้ใช้เวลาไม่นานนักนะครับโดยนักเคลื่อนไหวนอกจากเอาหุ่นของมาครงนั้นมาวางไว้หน้าสถานทูตแล้วยังได้ชักธงชาติรัสเซียขึ้นด้านหลังรูปปั้นของมาครงขณะที่มีชายคนหนึ่งนั้นชูป้ายสีเหลืองที่มีข้อความว่าธุรกิจคือธุรกิจ พร้อมทั้งโยนธนบัตรปลอมเนี่ยหรือว่าหว่านธนบัตรปลอมเนี่ยในพื้นที่ดังกล่าวเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างคุณผู้ชมครับกำลังบอกอะไรขึ้นบ้างทำไมผมถึงนำเอาเรื่องนี้เนี่ยมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นชองฟรองซัวจูเลียหัวหน้ากรีนพีซฝรั่งเศสนั้นก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอย่าง AFP บอกว่าภายใต้การนำของเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นกำลังเล่นเกมสองหน้าเพราะเขาสนับสนุนยูเครนแต่ว่าอีกทางหนึ่งนั้นเขาส่งเสริมให้บริษัทฝรั่งเศสดำเนินธุรกิจกับทางด้านรัสเซียนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงไปเอาหุ่นขี้ผึ้งของเอ็มมานูเอลมาครงมาวางไว้หน้าสถานทูตรัสเซียเพราะเราเชื่อว่ามาครงนั้นเป็นผู้รับผิดชอบต่อสถานการณ์ทั้งหมดเขาแสดงจุดยืนต่อสาธารณชนว่าเป็นผู้สนับสนุนยูเครนอย่างเข้มแข็งมาโดยตลอดถ้าเขาทำแบบนี้เขาควรที่จะต้องเรียกร้องให้มีการยุติการนำเข้ายูเรเนียมก๊าซและปุ๋ยเคมีจากรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเจรจาระดับยุโรปหรือว่าการวางมาตรการการคว่ำบาตรต่างๆนั้นเขาก็ควรที่จะต้องทำให้ได้ตามที่มีการเจรจากันอีกคนหนึ่งครับแซนดี้โอลิเวอร์คันโวนักรณรงค์ด้านเกษตรกรรมของกรีนพีซฝรั่งเศสก็ออกมาให้ข้อมูลกับสำนักข่าว AFP เช่นเดียวกันบอกว่าระหว่างปี 2021 ถึง 2023 ฝรั่งเศสเพิ่มการนำเข้าปุ๋ยเคมีจากรัสเซียถึง 86% เดิมนั้นพวกเขานำเข้าอยู่ 400,000 กับอีก 2,000 ตันแต่ว่าหลังจากเกิดสถานการณ์สงครามฝรั่งเศสนั้นนำเข้าปุ๋ยถึง 750,000 ตันซึ่งถือเป็นปัญหาที่น่าตกใจอย่างยิ่งเนื่องจากในช่วงเวลาที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียกำลังทำสงครามกับยูเครนตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นชัดเจนถึงช่องว่างระหว่างการประกาศอย่างกล้าหาญในการสนับสนุนยูเครนที่เรียกกันว่าอำนาจอธิปไตยของยุโรปแต่ความเป็นจริงที่น่าตกใจกว่าฝรั่งเศสเรากำลังพึ่งพารัสเซียในภาคส่วนยุทธศาสตร์ที่สำคัญนั่นคือสิ่งที่กลุ่มกรีนพีซนั้นได้ออกมาแฉ ออกมาเปิดเผยตัวเลขว่าเอ็มมานูเอลมาครงยังต้องพึ่งพารัสเซียในทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะการนำเข้าปุ๋ยจำนวนมหาศาลจากรัสเซียแม้ว่าจะประกาศสนับสนุนยูเครนก็ตาม